นี่อะไรเนี่ยนี่กองเชียร์เนี่ย
กองเชียร์ กองเชียร์
นี่กองเชียร์วะ
กองเชียร์
เดี๋ยวนี่นี่รถอะไรมาจูนฮะวันนี้
วีออสครับวีออส
นี่นี่กองเชียร์คันนี้เหรอ
ใช่ครับนะ เย็ดแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอโอมโอม นี่โอม เฮ้ยนี่เขากองเชียร์ก็สองกองเหรอ
อะไรนะ
กองเชียร์ก็สองกองเชียร์เหรอ
อันนี้อันนี้กองเชียร์คนไหน
อันนี้อันนี้กองเชียร์ไหน
ได้หมดพี่
ได้ได้หมด
ชอบพี่ขอให้เชียร์ก่อน
อันนี้มาพี่ตันแต่ชอบวีออสเอาเฮ้ยตีกันแล้วเว้ย
อันนี้อะไรนะ for you
for you
for you นี่เพื่อนเอารถมาทำมาโน่นโน่นโอ้โหทีด้า แม่แต่กองเชียร์แม่งเป็นสิบ ตาจะไหล นี่ฮะ for you เดี๋ยวเทสให้หนึ่งคลิป ส่งงาน ท่อใบกล่องใบ อย่าลืมนะเวลาเราลองรถเนี่ย ผมไม่สนับสนุนการแข่งขันบนถนนหลวงนะเว้ย นะฮะ ยุคนี้แล้วต้อง เป็นผู้ดีกันนิดนึงนะฮะ โอ้โหดูแม่งขับดูแม่งขับ มันจะรีบไปไหน อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Vios นะฮะ ท่อใบกล่องใบ Datatech อะตอมด้วย กับหม้อพักปลาย AZC วันนี้เราส่งรถกันแบบต่อเนื่องนะครับ Vios ก็ห่างหายกันไปหลายคัน อ่ะเรามาดูออกตัวก่อนเกียร์ดีนี่แหละ ไม่ต้องเล่นกงเล่นเกียร์ไม่ต้องปลดแรงนั้นน่ะ อ่ะลองกันหน่อยลองกันหน่อย Vios Auto ท่อใบกล่องใบ Datatech อะตอมหม้อพักปลาย AZC นะฮะ สูตรฮิตทะลุโลก เอาเกียร์ดีเนี่ยนะเอา ไม่ชงไม่เชนแม่งอะเกียร์ ไปกันแบบอื่นๆนี่แหละ เฮ้ยมาได้เว้ย เฮ้ยมาได้เว้ย ไอ้เหี้ย มาได้อะ ฮัลโหล ใครเอ่ย เป็นไง ท่อใบกองใบเป็นไง เดินยาว เดินยาวยาว อ่าหาไม่เจอนี่หาไม่ไม่เจอ อ้าวไปเรื่อยๆฮะ เอ๊ะทำไมวันนี้รถมันมีวะ ไปเรื่อยๆฮะ ยังไม่หยุดนะเนี่ย จมแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยรถรถตริดรถตริด สงสัยคนน่าจะเดินทางก็เพราะปกติเนี่ย เวลานี้จะไม่มีรถนะนะ จมอ่ะเมื่อกี้จมไม้อ่ะ อ้าวเหี้ยอะไรกันนะ อ้าว อะไรกันเนี่ย โอ้มีเรื่องกันมั้ง อะไรของเขาแล้วน่ะสองคันนี้ เออเอาเข้าไป เย็ดเค สงสัยจะมีปาดกันมาก่อนหน้านี้นะฮะ อ่ะ รถเยอะเราก็ยกนะครับเราไม่ประมาทนะครับ แต่เผอิญว่าวันนี้น่าจะมีการเริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดกันนะ แต่เมื่อกี้เขาอาจจะไม่รู้จะทะเลาะอะไรกันมานะบีโอกับรถตู้ เราไม่เกี่ยวครับเราขับของเราคนเดียวพอครับ อ่ะต่อเนื่องครับเทสต่อ วีออส พันห้า ท่อเอสซีเว้ย ต้องถามดอมว่าดีจริงเปล่า ดูที่จะเดินมาเท่าไหร่ฮะ ต่อต่อต่อ ต่อเนื่องกันไป เฮ้ยมีจมเว้ยมีจมเว้ย วะ เอาเว้ย All New Vios หนึ่งจุดห้า ท่อใบกล่องใบฮะจมสองยี่ ยังไหลไปเรื่อยๆฮะ รู้เรื่องบอกแล้วว่ารู้เรื่องโอ้ยรู้เรื่อง รู้เรื่อง สองยี่รู้เรื่องนะฮะ อ่าแล้วคนก็จะบอกอะไรนะ โหยท่อน้าแจ่มแม่ง ปลายไหลแต่แบบต้นไม่มาเปล่า ต้นมันตื้อป่ะครับอ่ะเดี๋ยวลองต้นเดี๋ยวลองต้น เดี๋ยวลองต้น เดี๋ยวลองดู ลองดูครับ มาพักปลาย เอ แซด สี่ ต้นหน่อยเอ้า ศูนย์ร้อยจับเวลาดูอ่ะ เป็นไง เป็นไง มาได้ปะ โอเคอ่ามีรถเราก็ยกนะคะอย่าลืมอย่าลืม โอเคเนาะ นะครับ ลองรถอย่างที่ผมบอกนะฮะถนนโล่งๆแบบนี้ลองได้ถ้ามีรถคันอื่นเขาวิ่งอยู่ เราก็หยุดนะฮะ อ่ะ วัน วันนี้ เอฟ ซี Turbo ไปสาม เอฟ บี Turbo ไปอีกหนึ่ง ทีด้า Octane Max โฟร์ Plus ไปอีกหนึ่งแล้วก็ต่อเนื่องด้วยคันนี้ครับ All New Vios หนึ่งจุดห้า กล่อง Datatec Atom แล้วก็ หม้อพักปลาย เอ แซด สี่ นะครับ ส่งรถอีกหนึ่งคันนะจ๊ะ จุ่มบุ๋ยสวัสดี ใครใช้ All New Vios ก็ ถูกใจก็แชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลองรถก็อย่าประมาทนะเตือนทุกครั้ง สวัสดีจุ่มบุ๋ยเฮ้ยดอม ทอยเซซีเปล่า โอเคสวัสดีครับ City สองพันสิบห้า รถเดิมทำจบเท่าไหร่ City เนี่ยต้องเป็นกล่องที่ทำงานแบบ standalone นะครับถึงจะแรง City สองพันสิบห้าเนี่ยมาลองท่อผมก่อนหนึ่งใบ ถ้าคุณประทับใจท่อผมว่ามันแรงไหม คุณต้องค่อยใส่กล่องดีไหมเรามาลองของเล็กๆกันก่อน ถูกใจแล้วเราค่อยไปต่อนะจ๊ะ โช้คเดิมไม่ turn ครับไม่ต้อง turn ครับเก็บกลับบ้านด้วยเลยครับนัดนะจ๊ะ สวัสดี